สวัสดีจ้า เจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะ ขอบคุณจากใจ วันนี้นะคะส่งตรงสิ่งดีๆจากอังกฤษถึงทุกคนนะคะ ถึงทุกคนเลย วันนี้พี่ยาย่ามาแจ้งข่าวดีนะคะ สินค้านะคะก็ลูกๆของพี่ยาย่ามาถึงที่ประเทศอังกฤษแล้วนะคะที่ติดใครไว้นะคะ พี่ยาย่าจะทยอยส่งให้นะคะ สาวๆคนไหนที่อยู่ในยุโรปนะคะ สาวๆคนไหนที่อยู่ในยุโรปต้องการนะคะ สินค้านะคะ ก็ inbox มาด่วนเลยนะคะ วันนี้นะคะมีไดโว มีไดโวโลลิต้านะคะ ไดโวแบบนี้ ไดโวนี่ค่ะ ไดโว เดี๋ยวตัวอย่างให้ดูจ้า สาวๆที่อยู่ในยุโรปนะคะ ต้องการเลยนะคะ inbox มานี่ค่ะไดโว กล่องหนึ่งก็จะมีสิบซองเด้อจ้ะพี่น้องอุ้ยตื่นเต้นค่ะ สินค้ามาเยอะมากนะคะ เราก็จะมีโลลิต้า เอเซน่า แล้วก็ฮานิตี้นะคะ กาแฟ กาแฟ ชานมโกโก้ มีหมดเลยนะคะ แต่ไม่ได้ออกมามันอยู่ในกล่องนะคะ กล่องใหญ่มากนะคะ สินค้ามาเยอะมาก มีเป็นพันๆกล่องนะคะ สามารถที่จะ inbox มาได้นะคะ สินค้ามานะคะ ขายหมดไวมากนะคะ จะบอกเลยว่าขายหมดไวมากนะคะ และนี่ต้องรอนานอีกกว่าจะมาอีกนะคะ ที่มันที่มันแรงกา ตื่นเต้นค่ะ สินค้ามาตื่นเต้นมากนะคะ สินค้าของเราคุณภาพดีทุกตัวเลย ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม วันนี้นะคะ นอกจากจะมาแจ้งข่าวดีนะคะ ว่าสินค้าของพี่ยาย่ามาแล้วนะคะ คนที่อยู่ในยุโรปที่สนใจหรือว่าเมืองไทยก็สามารถที่จะ inbox มาได้นะคะนะคะ ส่งให้ทุกคนเลยนะคะบ่ได้มาขายของมาแจ้งข่าวดีเด้อ <laughs> ซื้อน้ำสิตายบ่เออซื้อโลดซื้อน้ำพียายานะผู้ใดกินน้ำพียายาซื้อน้ำพียายาโชคดีทุกคนค่ะ เออ นั่นแหละเนาะวันนี้นะคะ การที่เราจะดึงดูดความโชคดีได้ เราก็ต้องคิดดีทำดีนะคะ และที่สำคัญต้องกินอาหารเสริมสุขภาพดีด้วย เพื่อให้ร่างกายของเราบำรุงร่างกายของเรานะคะ เพื่อบำรุงร่างกายของเราให้สุขภาพดีแข็งแรง ถ้าเราคิดดี อารมณ์ดีคิดบวก มันก็จะทำให้นะคะ มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยมีความสุข เออ ร่างกายของเรามันก็แข็งแรงขึ้นนะคะ ร่างกายแข็งแรงขึ้น เคยคิดลบมาทั้งชีวิตแล้วเปลี่ยนมาคิดดีบ้างนะคะ โอกาสดีๆ หรือสิ่งดีๆ มันจะวิ่งเข้าหาเรานะคะ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวดีนะพี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้ามาแจ้งข่าวดีเนาะเพราะเราก็ดีใจสินค้าลูกๆของเรามานะคะลูกๆของเรามาพร้อมที่จะสร้างคุณค่าให้กับสาวๆในยุโรปทุกคนนะคะใครอยากสวยอยากหุ่นดีก็ inbox มาได้นะคะ ไดโวโลลิต้าฮานิตี้เอเซนากาแฟชานมโกโก้นะคะพร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนถึงบันไดบ้านเลยนะคะ ใครสนใจนะคะหลังไมค์เลยนะคะอยากกินอยากได้อะไร สวัสดีค่ะแม่เอี่ยวอยากกินอยากได้อะไรนะคะสั่งพี่ยาย่ามาได้นะคะวันนี้ก็จะมา จะมาแนะนำสรรพคุณของ โลลิต้านะคะ <laughs> บ่ได้ขายเด้อมามาแนะนำให้นะคะผู้ใดอยากได้ก็อินมาหลังไมค์ผู้ใดอยากได้ก็หลังไมค์ค่ะพี่น้องนะคะโลลิต้านะคะผู้ใดมีปัญหาจิมมี่แห้งนะคะปัญหาจิมมี่แห้งจิมมี่พัง ปังด้วยโลลิต้าค่ะทุกคนค่ะ ขอบอกเลยว่า โลลิต้านะคะ จะช่วยคุณได้มากๆเลยไม่ว่าคุณจะมีปัญหานะคะคนที่อายุสามสิบห้าปีขึ้นไปทุกคนนะคะคุณมีแน่นอนปัญหานะคะจิมมี่แห้งหรือว่าคันนะคะตกขาวแบบนี้ตกขาวมันเหมือนกับว่าแป้งเปียกกับพี่น้องแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะคะหรือว่ามันคันเฮาสิเอามือเข้าไปเกาไปคันมันก็บ่ได้แม่นบ่มันจะคันคันมันก็กระมิดมิดกระมิดมิดแบบนี้นะคะ ได้รับแล้วค่ะแม่เอียวได้รับสองกล่องค่ะ ได้รับแล้วสองกล่องค่ะนะคะก็เลยนี่ตื่นเต้นมากลูกๆมาก็เลยเอามาแนะนำค่ะว่าอยากให้สาวๆที่อยู่ในยุโรปนะคะที่ มีปัญหาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับน้องเราเนาะน้องสาวเราแบบเนี้ยถ้ามันมีกลิ่นหรือว่ามันคันแบบเนี้ยเราอยากจะเกาแต่มันเกาไม่ได้บางคนอยู่ในที่ที่สาธารณะเนาะอยากเกาก็เกาไม่ได้อยากเอามือเข้าไปคันมันก็คันไม่ได้ค่ะพี่น้องคะโลลิต้าช่วยได้ค่ะโลลิต้าช่วยได้ดีมากเลยนะคะนิกกี้ นิกกี้ hello coffee already okay <laughs> waiting for you here <laughs> สตีฟสตีฟมีดูไลท์แดด <laughs> My husband ใส่หัวเลยข่อยข่อยข่อยขายเลยไม่ได้ขายคือลูกค้าเนาะนิกกี้เขาต้องการ coffee นะคะ <laughs> ลูกค้าเข้ามาพอดีเนาะเขาสั่งไว้ก็เลยบอกเขาเลยเนาะเนี่ยอุ้ยบอกอย่างอ่ะลืมค้างไว้เออ คนที่มีปัญหานะคะผิวหมองคล้ำนะคะอ่าอ่าผิวไม่สดใสอารมณ์ไม่ดีขึ้นขึ้นลงลงอ่ะวัยทองกับพี่น้องนะคะ วัยทองค่อยค่อยกับคือกันนะคะแต่ว่าโรริต้าสามารถช่วยได้นะคะสามารถช่วยได้นะคะนอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะคะนอนไม่หลับกระสับกระส่าย หรือนะคะมีปัญหานะคะผิวแห้ง ผิวแห้งผิวไม่สดใสนะคะโรริต้าช่วยคุณได้แน่นอนนะคะถ้าคุณไม่สบายตัวอารมณ์แปรปรวนอารมณ์แปรปรวนช่วยได้ด้วยโรริต้านะคะทุกคนค่ะนะคะยุโรป inbox มาเด้อค่ะมาแล้วค่ะพี่น้องของผู้ขามาแล้วค่ะนะคะหรือคนที่เริ่มสัญญาณหมดประจำเดือน หมดประจำเดือนหรือเริ่มมีสัญญาณหมดประจำเดือนค่ะพี่น้องกินตัวนี้เลยนะคะกินตัวนี้ช่วยได้นะคะตัวนี้ช่วยได้โลลิต้านะคะปัญหาทุกอย่างจะหมดไปนะคะ วันละสองเม็ดพร้อมอาหารค่ะทุกคนค่ะนะคะถ้าเราจิมมี่เราแห้งมันคันนะคะหรือว่ามันคือมันหลวมอะเนาะ เวลาเวลากินตัวนี้เข้าไปแล้วนะคะแฟนจะรักจะหลงมากค่ะพี่น้องเพราะว่ามันฟิตขึ้นนะคะเราต้องฝึกขมิบด้วยเด้อไม่ใช่ว่าตัวนี้จะช่วยให้มันฟิตเลยบางคนคลอดมาแล้วรูเบลอมันก็ต้องขมิบด้วยนะคะวิธีขมิบก็เหมือนกับว่าเราอั้นฉี่อ่ะพี่น้องอั้นเยี่ยวอ่ะอั้นเยี่ยวอั้นขี่นะอั้นแบบใดเอออั้นแบบนั้นแหละแล้วขมิบ ขมิบแบบนี้นะคะวันละห้าสิบครั้งแล้วก็กินโลลิต้าไปด้วยนะคะปัญหาจะหมดไปวัยทองหรือว่าวัยหมดประจำเดือนอย่าให้ปัญหามันเกิดขึ้นก่อนสามสิบห้าปีขึ้นไปอัพนี่กินอันนี้เลยค่ะพี่น้องกินไว้เลยเพราะว่ามันจะช่วยให้เราอารมณ์ไม่ปั่นป่วนอารมณ์ดีนะคะและคนที่ประจำเดือนปวดประจำเดือนหรือว่ามีปัญหาพวกนี้กินโลลิต้าเป็นอย่างจังบอกให้กินโลลิต้ามันดีจังใดมันดีตรงที่ว่ามันมี ส่วนผสมของเปลือกองุ่นค่ะทุกคนคะเปลือกองุ่นเนี่ยมันอะต่อมันเป็นการต่อต้านมะเร็งเปลือกองุ่นต่อต้านมะเร็งแล้วก็มีสารออกซิเดนนะคะที่มันช่วยชะลอความแก่ผู้ใดอยากสาวผู้ใดอยากสวยโลลิตาเด้อค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของโสมเกาหลี โสมเกาหลีเราก็รู้อยู่ว่าบำรุงหัวใจนะคะป้องกันมะเร็งเสริมประสิทธิภาพทางเพศฮันแน่อันนี้แหละของมักพี่น้องเออนั่นแหละเสริมประสิทธิภาพทางเพศนะคะนี่แหละทำไมผัวรักผัวหลงก็ตัวนี้แหละโลลิต้าช่วยวันละสองเม็ดค่ะทุกคนคะอาทิตย์หนึ่งก็ได้ผลแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็ใบชาเขียวใบชาเขียวมันจะช่วยความจำนะคะยิ่งวัยทองหรือวัยหมดประจำเดือนน่ะกินตัวนี้เข้าไปนะคะความจำดีเป็นเลิศนะคะ เอาเงินใบไส้จำได้หมดเออลูกหาไม่เจอ <laughs> เออนั่นแหละนะคะคือตัวนี้ช่วยได้นะคะ ใบชาเขียวนี่ ช่วยในการเผาผลาญไขมันด้วยนะคะแล้วก็ป้องกันมะเร็งเห็นไหมคะว่าทุกสรรพคุณที่อยู่ในตัวนี้จะป้องกันมะเร็งเพราะว่าสาวๆอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปมีลูกมีผัวแล้วนะคะมันจะมีปัญหาตัวนี้นะคะโลลิต้าครูสิตาก็เลยเอามาช่วยในด้านนี้ให้ทุกคนมีนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนอกจากจะมีความสุขแล้วนะคิดดีคิดบวกแล้วไม่พอนะพี่น้องต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นลาภอันประเสริฐค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีบิลเบอรี่นะคะบำรุงสายตานะคะช่วยคุม ภูมิคุ้มกันนะคะช่วยในภูมิคุ้มกันแล้วก็เสริมความจำป้องกันนะคะ ป้องกันความจำเสื่อมโรคความจำเสื่อมด้วยแล้วก็มีวิตามินซีอีกวิตามินซีแก้หวัดทำให้ผิวสดใสบำรุงเลือดนะคะอู้สรรพคุณดีหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้มาบอกตัวนี้เด้อเดี๋ยวมื้ออื่นมาบอกสรรพคุณกาแฟนะคะของมาแล้วค่ะพร้อมส่งทั่วโลกนะคะและคนที่อยู่เมืองไทยก็สามารถซื้อได้ซื้อนำพี่ยายาก็ได้ค่ะพี่น้องบ่ต้อง ซื้อ <laughs> บอกตรงเลยว่าขายขายให้หมดผู้ใดอยากซื้อนะคะ ขายให้หมดนะคะ ของมีพร้อมส่งเลยนะคะและตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะด้วยมาแล้วก็มาพร้อมหมดค่ะนะคะลูกๆมาจากเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเมืองไทยนะคะ มาจากเมืองไทยสินค้าของพี่ยาย่าทุกตัวคุณภาพดีคุณภาพเลิศมากนะคะสินค้าทุกตัวบอกเลยว่าสวัสดีค่ะบอสรัตนะคะสินค้าทุกตัวบอกเลยว่าสรรพคุณ ดีเลิศประเสริฐศรีนะคะไม่ดีจริงไม่เอามาถึงประเทศอังกฤษนะคะสาวๆในยุโรปนะคะยกมือขึ้นนะคะพร้อมส่งให้ทุกคนเลยนะคะใครต้องการสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ หลังไมค์ได้นะคะหรือว่าประเทศไทยหรือทั่วโลกอ่ะนะคะทั่วโลกอ่ะพี่ยาย่าส่งได้หมดใช่ค่ะกินดีมากสรรพคุณดีนะคะสรรพคุณดีมากอย่าให้รอจนถึงหมด อย่าให้รอจนถึงหมดประจำเดือนค่ะทุกคนค่ะกินไว้ตอนนี้เลยเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะพี่ยาย่าห้าสิบปีแล้วก็ยังมีประจำเดือนนะคะเพราะว่าเรากินสินค้าดีนะคะขายเองกินเองค่ะพี่น้องคะนักเลงพอนะคะไม่มีเน็ตไอดอลไม่มีดารามาถือสินค้าค่ะค่อยเป็นดาราถือเองค่ะถือเองขายเองนะคะแล้วก็คุณภาพเยี่ยมมากไม่งั้นไม่เอามาถึงตลาดยุโรปมาตีตลาดยุโรปสินค้ามากมายในประเทศอังกฤษแต่สินค้าไทยดีที่สุดค่ะพี่น้องคะสินค้าไทยดีที่สุดคนฝรั่งคนอังกฤษก็ยังกินสินค้าของพี่ยาย่านะคะและพรุ่งนี้เดี๋ยวมาบอกนะคะพรุ่งนี้มาบอกสรรพคุณกาแฟวันนี้บอกสรรพคุณโลลิต้าก่อนนะคะว่าเผื่อใครสนใจนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ มีคนนั่งหลับอยู่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย